สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับน้องโม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เห็นผมถือตัวปืนนะครับพิเศษมากๆนะครับน้องโมแนะนำตัวปืนนิดนึงครับปืนรุ่นนี้ของน้องโมปืนอะไรครับ
HK416 ขนาด .22 LR นะคะ
นี่เลยนะครับนี่เลย
นี่ ซึ่งได้มา
416 นี่ ขนาด.22 LR นะครับตัวปืนเนี่ยโหจับแล้วสวยมากๆนะครับเป็นทรงแบบ
น้ำหนักดีด้วย
เนาะ AR15 นะครับไรเฟิลจู่โจมเลยขนาด.22นะเดี๋ยววันนี้เราสองคนก็จะลองยิงทดสอบนะยิงเล่นกันดูนะครับ
ใช่ ค่ะเดี๋ยวมายิงกัน
นี่นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยิงทดสอบนะครับตัวปืน HK นะครับกระบอกนี้นะบรรจุลูกไปสักจำนวนหนึ่งนะครับจะลองดูเรื่องของการติดขัดนะครับผมใช้ลูก soft อีเด้นะสปอร์ตกล่องเขียวนะครับดูว่ายิงกับตัวปืน HK กระบอกนี้แล้วจะติดขัดไหม โอเคครับ ชอบตรงที่ระบบเนี่ยเขาเป็นการดึงนะครับไอ้เจ้าโบทเนี่ยถอยหลัง เพื่อเป็นการขึ้นลำนะครับมาเลย สามเพจโดนนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองยิงเร่งจังหวะดูนะเร็วๆนะครับ ดูซิว่าจะติดขัดไหม เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าผ่านนะราบรื่นดีนะครับ กดแม็กเรียบร้อยปืนปลอดภัยนะครับก็บอกนี้ ยิงได้สนุกต่อไปนะครับขออีกชุดหนึ่งนะครับแม็กเนี่ยบรรจุได้จำนวน20นัดนะครับผมใช้ลูก Winchester นะ Hollow Point นะครับ ยิงกับตัว HK กระบอกนี้นะดูเรื่องของการทำงานนะครับว่าปืนเนี่ยจะติดขัดไหมนะครับ พร้อมนะครับมา เริ่มยิง เรียบร้อยนะครับ20 นัดก็ผ่านนะครับราบรื่นดีนะครับตัว HK กระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะ ต่อไปก็ให้เจ้าของปืนนะครับน้องโมเนี่ยร่วมทดสอบด้วยนะครับต่อไปนะครับคิวทดสอบของเจ้าของปืนนะครับน้องโมนะครับกับ HK กระบอกนี้ใส่ไว้จำนวน
10 นัดค่ะ
10 นัดครับพร้อมแล้วนะครับ เริ่มยิง
ขอลองยิงเล็งดูก่อนนะ
ได้ครับ ลองศูนย์ก่อน โดนนะครับเรียบร้อย โอ้ยิงเก่งมาก
โอเคค่ะ
ต่อไปนะครับก็ลองรัว
ลองดู feeling ครับ
ครับผม
ยิงเร็วๆนะ
ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน
โอเค
โอเคครับปืนปลอดภัยนะโบะค้างเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เจ้าของปืนเป็นไงบ้าง
ก็ยิงสนุกอยู่นะคะ
สนุกเนาะ
ใช่
ครับยิงง่ายดีนะผมว่ายิงง่าย
ยิงง่ายดีก็มันก็มีน้ำหนักกว่า ถ้าเทียบกับพวก MP15 ที่โมเคยยิงนะก็อันนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะ
ครับ เพราะว่าตัว body เป็นอลลอย
ใช่เป็นอลอย
โอเคครับขอบคุณมากนะครับน้องโมครับผม
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับพี่ผลร่วมทดสอบนะครับ HK กระบอกนี้เริ่มยิง ก็ยิงทดสอบจบลงไปนะครับน้องโมนะฮะ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดนะครับขอบคุณมากๆเลยฮะความรู้สึกของผู้ยิงเป็นไงบ้าง
ก็ยิงอย่างที่บอกมันก็คือยิงสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักอ่ะค่อนข้างดีคือมันเป็นปืนที่ค่อนมีน้ำหนักหน่อยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นโครง
อืม ตรงอลอย
อลลอยนะครับแมกกาซีนก็บรรจุได้จำนวน20นัดนะครับถือว่ายิงได้สนุกนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมยิงคละลูกก็ไม่ติด
อือฮึอ๋อ
นะครับลูกซ้อมก็ยิงได้ลูกจริงก็ยิงดี นะใช้ได้เลยนะครับโอเคต้องขอขอบคุณน้องโมนะครับไปอย่างสูงนะครับที่ให้ความรู้ข้อตัวปืนมาทดสอบกันวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ